ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะหรืออาจารย์จากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตาเจาะลึกเรื่องเด่นๆด้านความรักนะคะประจำเดือนตุลาคมปี 2566 วันนี้นะคะ อาจารย์จะใช้การ์ดที่เรียกว่าการ์ดจิตเดิมแท้ เจาะลึกด้านความรักของคุณของคนเกิดทั้ง 7 วันเกิดนะ และก็เป็นลำดับสุดท้ายแล้วนะคะ ของผู้ที่เกิดวันเสาร์อาจารย์ใช้การ์ดจิตเดิมแท้เพื่อเชื่อมโยงจิตใจของคุณ ให้นำทางคุณในเรื่องของความรักกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่กำลังเกิดขึ้นและมีเข้ามา และเรากำลังหาทางออกอยู่ต้องทำอย่างไรกับปัญหาหรือเหตุการณ์ที่มีเพื่อเติมเต็มความสุข ตั้งจิตอธิษฐานร่วมกันกับอาจารย์นะพิมพ์ตัวเลขที่คุณต้องการมาค่ะว่าเลข1หรือเลข2อาจารย์จะเปิดไพ่2ใบนะ ให้คุณเป็นผู้เลือกเองค่ะว่าคุณต้องการแนวทางอย่างไรในเรื่องของความรักสับไพ่นะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็พิมพ์ตัวเลขได้เลยค่ะดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์แนวทางนะคะ กับเหตุการณ์ต่างๆ เจาะลึกเรื่องเด่นๆ สิ่งที่เราควรลงมือทำสิ่งต้องระมัดระวัง หรือว่าจะต้องทำอย่างไรเพื่อสถานการณ์ความรัก มีความลงตัวในช่วงเดือนตุลาคมนะมาค่ะหมายเลข1นะ หมายเลข2ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันนะคะดวงชะตาความรักของคุณค่ะผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำเดือนตุลาคมปี 2566 สำหรับท่านนะคะที่เลือกหมายเลข1ฝั่งนี้นะดูสิคะว่าคุณได้คำทำนายว่าอะไร โอ้จุดยืนตัวเองค่ะ บอกเลยนะ คนเกิดวันเสาร์คะข้อความจุดยืนตัวเอง เปิดใจหน่อยนะสำหรับคนมีคู่ค่ะ เหมือนกับว่าคุณไม่ค่อยเปิดใจอ่ะ ต่างคนต่างมีโลกของตัวเอง ต่างคนต่างปิดกั้นเชื่อมั่นตัวเอง กับความรู้สึกและไม่อ่อนให้กันด้วยอ่ะ เชื่อมั่นเป็นเรื่องดีนะคะ แต่ถ้าความกับความสัมพันธ์เนี่ยไม่ได้ส่งผลดีนะ กับความรักหรือความรู้สึกกับคุณนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีอะไรที่เป็นปัญหาอึดอัดใจกันอยู่กำลังหาวิธีการกำลังที่จะต้องการแบบกลับมาเป็นเหมือนเดิม ต้องลดทิฐิลง ลดความดื้อลง ต้องเปิดใจฟังกันเยอะๆคุยกันเยอะๆอะไรที่เป็นเรื่องอึดอัดใจก็เปิดใจคุยกันเลยค่ะ เพื่อปรับให้ความรักมันดีขึ้นน่ะ การกอดอกการนั่งหน้านิ้วคิ้วขมวดการมีจุดยืนในตัวเองไม่ส่งผลในเรื่องของความรัก ถ้าเป็นเรื่องของการงานก็อีกเรื่องนึงนะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักไม่ได้ทำให้มีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นต้องลดลงค่ะในเรื่องของการมีจุดยืน มีแต่พอดีพอดีได้นะ อย่ามากจนเกินขอบเขตค่ะ แล้วก็เปิดใจฟังกันเยอะๆเพื่อปรับความเข้าใจเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันดีมากขึ้นนะคะสำหรับคนมีคู่นะจุดยืนตัวเองไม่ได้โดดเด่นนะต้องระวังเรื่องนี้นะระวังอารมณ์การแสดงออกระวังความใจร้อนระวังคำพูดหรืออะไรที่บางทีไม่ได้ตั้งใจจะพูดแต่มันเผลอไปต้องระวังนะเยอะนะคะ คนโสดนะคะ คนโสดมีใครบางคนแสดงออกชัดเจนนะในเรื่องความรู้สึกว่าต้องการแบบไหนอย่างไร แต่ก็ดูดีๆค่ะ เพราะบางทีในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยดูเขามีความปิดกั้นอยู่เอาแต่ใจนิดๆเหมือนกับต้องการแบบให้เราตามใจ ให้เราทำตามที่เขาต้องการเขามีจุดยืนในตัวเองไม่เปิดเขาจะไม่ลดความเป็นตัวตนลงเลยค่ะตัวตนเขาค่อนข้างจะวางไว้สูงเพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตดีๆนะเราปรารถนาความรักความสัมพันธ์ในลักษณะแบบนี้หรือเปล่าก็ดูดีๆไม่ต้องรีบตัดสินใจนะคะสำหรับคนที่เลือกหมายเลขหนึ่งนะดวงความรักของคนเกิดวันเสาร์นะค่อนข้างจะมีเรื่องของความเป็นตัวตนหรืออารมณ์ค่อนข้างจะแบบมีอารมณ์เอาแต่ใจหรือกดกันนิดนึงเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะอย่าใจร้อนนะคะและท่านที่เลือกหมายเลข2ค่ะคนเกิดวันเสาร์ค่ะเจาะเรื่องของความรักว่าหมายเลข2ได้คนรู้ใจบอกเลยนะคะว่าทิศทางความรักของคุณลงตัวใครที่มีปัญหาก่อนหน้านี้แนวโน้มแนวทางในช่วงเดือนตุลาคมจะมีความลงตัวจะพูดคุยกันได้ชัดเจนจะเหมือนใจมันฟังกันมากขึ้นน่ะมันมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกับคุยแล้วมันเข้าใจคุยแล้วมันเรียนรู้กันแล้วมันเปิดใจคุยกันมากขึ้นมันฟังกันมากขึ้นคุยแล้วมันถูกอกถูกใจนะคะหรือกำลังหาวิธีการอะไรบางอย่างเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ก็จึงความเติบโตนะถ้าดีอยู่แล้วก็จะมีความเติบโตมีความมั่นคงทิศทางดีขึ้นคนรู้ใจในเนื้อคู่แท้เนาะเป็นคู่รักที่เรารอคอยเป็นรักที่ปรารถนาเลยนะคะ คนมีคู่ค่อนข้างโดดเด่นค่ะคนโสดนะคะก็ไม่แพ้กันนะท่านที่เลือกหมายเลข2คนวันเสาร์นะได้ไพ่คนรู้ใจคือพบคนถูกใจแล้วก็เป็นคนที่เราพึงพอใจมานานแล้วมีการเปิดใจคุยกันมีการพูดคุยกันในทุกเรื่องทำให้ถูกอกถูกใจถูกเรียกได้ว่ามีโอกาสเป็นเนื้อคู่นะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ค่อนข้างโดดเด่นทีเดียวนะคะสำหรับความรักคนมีคู่และคนโสดคนที่เลือกหมายเลข2นะได้คนรู้ใจเนี่ยมีความสุขในสิ่งที่ทำหรือได้ทำในสิ่งที่รักแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเลือกหมายเลข1ต้องเปิดใจเยอะๆนะเปิดใจเยอะๆนี่คือคำทำนายวิชาความรักของคุณนะคะเจาะลึกค่ะเจาะลึกในเรื่องของความรักของคนเกิดวันเสาร์ในช่วงเดือนตุลาคมปี 2566 ท่านใดที่ต้องการน้อมรับคำทำนายพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายแชร์และแบ่งปันไปค่ะท่านใดที่ต้องการปรับเปลี่ยนสิ่งที่ร้ายให้กลายเป็นดีหรือให้มีความอ่อนใจกันมากขึ้นใจอ่อนกันมากขึ้นนุ่มนวลกันมากขึ้นอ่อนโยนกันมากขึ้นพิมพ์เลข9นะคะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางคุณนะคะพิมพ์เลข9แล้วแบ่งปันไปค่ะแชร์และแบ่งปันไปทำให้สถานการณ์ต่างๆดีขึ้นได้นะคะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอฝากในเรื่องการกดไลค์กดแชร์นะกดแบ่งปันออกไปนะคะให้คนที่คุณรักและเดี๋ยวกลับพบอาจารย์ได้ใหม่ในช่วงเดือนหน้านะคะสำหรับการเจาะลึกเรื่องเด่นๆด้านความรักของคนเกิดทั้ง7วันเกิดด้วยการ์ดจิตเดิมแท้นำทางคุณค่ะสำหรับวันนี้อาจารย์ต้องไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนมากนะคะสวัสดีค่ะ